ไอดิวเทียเด็กที่
แนะนำร้านอาหาร เออร้านอาหารที่ว่าคนหลายที่สุดได้ ได้มานั่งเข้าคิว ได้มาเข้าคิวรอท่า ซื้อร้านข้าวเปียกเส้น ร้านข้าวเปียกเส้นอยู่แถวอุดรนี่แหละ ต้องได้เข้าคิวเด้ บ่แม่นว่าของคอยเด้คนนิยมนี่ ว่าร้านข้าวเปียกเส้นชื่อ ร้านข้าวเปียกเส้นโสมใหม่เพิ่นเฮ็ดใหม่ ปรับปรุงใหม่บ่แม่นว่าเฮ็ดใหม่ปรับปรุงใหม่ ใหม่ ด้านหน้าจะแม่นอัน ต่อไปอีกข้างหน้าจะแม่น อันนั้นถนนคนเดินชาวเวียดนามคุ้มเวียดนามเนาะ เวียดนาม ข้าวเปียกนี่ก็ข้าวเปียกสไตล์เวียดนามคือกัน สไตล์เวียดนามคือกัน อันนี้บอลมาซื้อแบบเอาเมื่อบ้านนี่นะ ซื้อแบบเอาเมื่อบ้านเนาะ ต้องได้รอท่าเข้าคิว รถก็ รถก็เต็มยามมื้อเช้าตอนนี้เวลา เก้าโมงเนาะเก้าโมงเก้าโมงปลาย มาแต่เชียงใหม่ผู้ใดนี่น่ะมาแต่เชียงใหม่พุ่นมากิน กะปิ้งตุ้งกะปิ้งตุ้ง พูน แต่ละสิกินหยังมื้อนี้น่ะ
เอติ
สิกินหมูปิ้ง
หมูปิ้ง
กินหมูปิ้ง
หมูปิ้งหมูปิ้ง
เปิด เปิดใหม่เดินเข้าซอยไปรษณีย์
เปิดบ่เปิด เปิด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 
ถ้าเข้าคิวก่อน
ข้าพูดเจ้าออกกับบ้านเลย
ถ้าเข้าคิวก่อน คิวเข้าคิว
มีเคาน์เตอร์
คิวเข้าคิว
เคาน์เตอร์
คิวเข้าคิว
พร้อมแล้วนะคะ
พร้อมแล้ว
ใช่เชิญเลย
ไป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 เรียบร้อยแล้ว
เป็นชั้นสองนะจ๊ะ
โอ้โห
ชั้นสอง
ขอบคุณครับ
โซนคาเฟ่นะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ชั้นสองชั้นสอง นี่แหละบรรยากาศอยู่ ห้านข้าวเปียกเส้นนี่แหละ ห้านข้าวเปียกเส้นเนาะ ขึ้นไปชั้นสอง แบบคาเฟ่คาเฟ่ มีคาเฟ่ ค่อยๆย่างขึ้นลูกวันนี้ย่างขึ้นเอาเอง ตกเด้อตกบันไดเด้อ สบายสบายไป ข้าวเปียกเส้นข้าวเปียกเส้น ข้าวเปียกเส้นข้าวเปียกเส้น ข้าวเปียกเส้นมาแล้ว ข้าวเปียกเส้นมาแล้วโอ้กาแฟหอมหอมหอม เปียกเส้นหอมหอม แบบกาแฟแบบหอม เพิ่นคั่วเองกับทีเนาะ จะบ่เป็นแบบอัน จะบ่เป็นแบบอัน ตู้เนาะ อันนี้คั่ว คั่วแยกเลยตัวนี้นะ คั่วแยกเม็ดเลยแยกเลยบ่ได้ บ่ได้ผสมว่า เนาะแล้ว นี่คือที่คั่ว ใครอยากกินแบบ กาแฟดำ เนาะลาเต้คาปูชิโน่บ่ ก็แล้วแต่เนาะนี่ คือว่า ก็เฮ็ดแบบ ทันสมัยสมควรเนาะ ก็มีกาแฟแบบ สดก็มีแบบสำเร็จรูปก็มีเลือกเอาเลย เลือกเอาเลย เนาะบรรยากาศก็ถือว่า สไตล์แบบผสมผสานเก่าแก่แด่ทันสมัยแด่นี่ เนาะมาเบิ่ง เอกลักษณ์ของเพิ่นละแม่นเฮือใบ เฮือใบเวียดนามนี่แหละ สไตล์เวียดนามเนาะ สไตล์เวียดนาม นี่ ก็มี เพิ่นโซ เพิ่นโซหยังเนาะ โซข้าวเปียกสำเร็จรูปข้าวเปียกเพิ่นก็เฮ็ดขายเนาะ ข้าวเปียกเส้นเพิ่นเฮ็ดขายคือกันเป็นสำเร็จรูปแล้วเราเอาไป ไปต้มกินอยู่เรือนเราเนาะ อันนี้วิทยุทรานซิสเตอร์เออบ่แม่น วิทยุแบบหลอด อันนี้วิทยุแบบหลอดไฟเด้อบ่แม่นทรานซิสเตอร์ก่อนก่อนทรานซิสเตอร์นี่สมัยเก่าๆนี่ อันนี้แม่น แม่นไซงอนยี่ห้อไซงอน เนาะยี่ห้อไซงอน เส้นเหนียวยี่ห้อไซงอน เนาะเอา ถือว่า บรรยากาศ ห้านเพิ่นก็ถือว่า พอเอาอัน บันกวน
มันกวนเมื่อกี้ปากหม้อไปแล้วหนึ่งนะครับ
บ่พอบ่ว่านะฮอเออ เอา บันกวนหั่นล่ะ
สองที่
เออ มียอใส่พร้อมบ่ มียอให้พร้อมติ
มีครับมีครับ
เออเออมียอให้พร้อม
แมวหนึ่งปากหม้อเป็นสองแมวหนึ่ง
เบิ่งบรรยากาศ เพิ่นเฮ็ดกาแฟ ยังบ่ ยังบ่ได้เห็นตอนเพิ่นเฮ็ดกาแฟเทื่อ
ขออนุญาตนะครับ
เอา ไปแล้ว
โอ้ งามงามงาม
เรื่องเราอยู่สะ
อืม ไม่เท่า อยู่ลุม เท่าอยู่ลุม
มันอยากอยู่ เอาตัวออกสีดำยาว